สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาลองเล่นเรือป๊อกแป๊กดู ไปซื้อมาจาก ตลาดนะครับ แต่มันเป็น สมัยใหม่นะครับ ไม่เป็นสังกะสีเหมือนเมื่อก่อน ก่อนอื่นเราก็ต้อง กรอกน้ำเข้ารูนี้นะครับ ให้มันทะลุออกจากรูนี้นะครับ ทะลุแล้วครับ ต่อไปก็ เทียนที่เราเตรียมไว้นะฮะในกระบะอันนี้นะฮะในกระบะของเขาที่เขาให้มานะครับ ก็วางไว้ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ จุดไฟครับ สมัยก่อนเล่น เรือเป็นเรือสังกะสีนะฮะเล่นตอนน้ำท่วม จากบ้านนะ แล้วครับ ครับ นะฮะ นี่ครับเรือป๊อกแป๊กครับ หยุดซะงั้น เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงครับ ต่อครับเสือแป๊บนึงครับ เมื่อก่อนตอนสมัยก่อนตอนน้ำท่วม ก็ เล่นกันแบบนี้นะครับเด็กๆเป็นเรือสังกะสีนะแต่นี้เป็นสมัยใหม่เป็นเรือพลาสติกหมดแล้วครับ ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ